นี่ค่ะ เอาแค่นี้พอไม่ต้องให้แหลกนะคะ เอาแค่นี้แหละ ให้ได้แค่ความหอมนะคะ นี่ค่ะ สิ่งสำคัญคือเราจะใส่ขมิ้น เราจะใส่ขมิ้นลงไปเบาๆพอให้เขาออกเป็นสีสันพอค่ะ ระหว่างที่เราตำน้ำพริกอยู่เราก็ตั้งน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่น้ำพริกแกงลงไปเลยจ้า เครื่องปรุงเราก็ใส่รสดีพอประมาณนะคะ ใส่เกลือค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวนิดนึงค่ะ เราเป็นคนชอบใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลมะพร้าวอันนี้คือแท้มากเลยค่ะ วิธีสังเกตน้ำตาลมะพร้าวที่แท้นะคะ เขาจะร่วนซุยเลยค่ะ เราชอบมากเลยเจ้านี้คือของแท้แน่นอน แล้วใส่ตู้เย็นไว้ไม่แข็งปึกไม่อะไรนะ พอเอาออกมาสักพักเขาจะเป็นแบบละลายเลยเดี๋ยว นี่ค่ะ เวลาชิมนะมันจะละลายในปากเลยค่ะ กินแล้วละลายในปากเลย คือแบบไม่ต้องใช้แรงอะไรมากเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายตัดไปนิดนึงค่ะ เราเป็นคนชอบกินแกงส้มที่ออกรสหวานนิดๆค่ะ แต่หวานไม่มากนะคะ ให้มันแบบสามรสคือกลมกล่อมกำลังดีอะไรประมาณนั้นน่ะเนาะ สามเลยดีกว่า เดือดแรงแล้วใส่ปลาเลยค่ะ ใส่ปลาให้สุกก่อนเลย ยังไม่ใส่หมึกนะคะ เราจะให้ปลาเขาสุกก่อนค่ะ พอเดือดสักระยะหนึ่งแล้วชิมได้เลยค่ะ ใส่มะขามเปียกอีกสักนิดนึงค่ะ มะขามเปียกเราไปซื้อมาไม่ค่อยจะเปรี้ยวสักเท่าไหร่นะคะ เปรี้ยวหวานเค็มได้ที่แล้วค่ะเหยาะน้ำปลาให้หอมๆสักนิดนึง น้ำปลาอย่างดีเลยนะคะ เมื่อกะว่าปลาสุกแล้วใส่ปลาหมึกลงไปเลยจ้า กินคนเดียวนะเนี่ย กินเช้ากินมื้อเย็นเลย มื้อ กินได้สองมื้อค่ะ นี่ค่ะใส่ใบมะขามสักนิดค่ะ เพื่อความหอมๆเนาะ ความหอมใส่ให้แค่พอหอมเท่านั้นแหละ เพราะว่ามันมีเท่านี้เนาะ ปลาหมึกต้องสุกสักหน่อยนะคะ เพราะเป็นปลาหมึกไข่ ถ้าไข่เขาไม่สุกกินเข้าไปแล้วมันจะเหม็นค่ะ มันจะไม่อร่อยนะคะ ไม่ต้องกลัวเหนียวค่ะ แต่ถ้าสุกมากก็เหนียวเหมือนกันนะคะ ลองกะให้พอดีค่ะ